สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดกันค่ะ ค่ะ ก่อนจะมาดูแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ เรามาย้อนดูแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวานงวดวันที่ ยี่สิบหก กันก่อนนะคะ ว่า ฮานอยทั้งสามฮานอยนี้ออกอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวานนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดเด่นเก้ารองแปดนะคะ เรามาดูฮานอยพิเศษค่ะออกอะไร สามตัวบนออกเจ็ดสี่แปดล่างออกเจ็ดสี่ เข้าแปดบนนะคะ อ่าแปดมา มาตัวรองนะคะ ตัววิ่ง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสี่แปดมีไหม แปดสี่สี่แปด อ่ะมาแปดสี่ เข้าตัวกลับนะคะ มาตัวกัน เข้านะคะ แต่มาตัวเอ่อแต่มาออกตัวกลับแทนนะคะ ใครเล่นตัวใครเล่น ใครเล่นกลับ ก็จะถูกนะคะ ถ้าเล่นตรงก็จะไม่ได้นะ ทีนี้ เอ่อเจ็ดสี่แปดนี้ถ้าใครเล่นวิ่งแปดอย่างเดียวก็เข้า ถ้าเล่นรูดด้วยก็ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางท่านถนัดเล่นวิ่งรูดก็มีนะคะ ไม่เล่นเจาะ แต่ถ้าวิ่ง เน้นวิ่งรูดแปดก็จะถูก มาบนเลยนะคะ ทีนี้ล่างออกเจ็ดสี่อันนี้ไม่เข้านะคะ เพราะว่าแอดวางเก้ากับแปดเนาะ อันนี้ไม่เข้า อ่ามาดูฮานอยปกติค่ะ สามตัวบนออกหกศูนย์ศูนย์ล่างออกศูนย์สอง อันนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกัน ออกเบิ้ลอีกแล้วเห็นไหมคะ ใครติดเบิ้ล ก็รับทรัพย์ไปนะคะ หากใครติดเบิ้ลไว้ แต่แอดก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกเบิ้ลไหนนะ เพราะเวลาวางแนวทางแอดจะวางเจาะแค่ ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่เบิ้ลนะคะ จะไม่วางเลขเบิ้ลนะ เลขเบิ้ลนี้คือให้ท่านผู้ชมจับเล่นกันเองนะคะ ถึงบอกว่าให้ติดเบิ้ลเอาไว้บ้างนะคะ บางทีฮานอยชอบออกเบิ้ลบ่อย มาดูฮานอย วี ไอ พี นะคะ สามตัวบนออกสองแปดหนึ่งล่างออกเจ็ดหก ก็ มาวิ่งแปด อยู่หลักสิบนะคะ มาวิ่งแปดเนาะ ก็เข้าตัววิ่ง ทีนี้เลขเจาะมีแปดหนึ่งไหม แปดหนึ่งมีค่ะ มาตัวกัน เข้าตัวกันนะคะ ออกตรงเลยค่ะ แปดหนึ่ง ล่าง เจ็ดหก ไม่มีนะคะ สรุปแล้วนะคะ ฮานอย เอ้ย สรุปแล้วนะคะ เอ่อ ชุดนี้เน้นวิ่งรูด เลขเจาะเนี่ย เข้า ฮานอยพิเศษ ออก สี่แปด บน มาวิ่ง แปด ตัวรอง แล้วก็เข้าเลข เลขเจาะเป็นตัวกันนะคะ เข้าตัวกลับแทน มาตัวกันนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี นะคะ มา แปดหนึ่ง วิ่งรูด แปด ได้ แล้วก็ แปดหนึ่ง ตัวเจาะเช่นกันค่ะ เข้าตัวเจาะทั้งสองฮานอยเลยนะคะ ฮานอยปกติไม่เข้านะคะ ทีนี้เรามาดูเลขในตารางกันบ้างนะคะ เลขวัดดวงทั้งหกตัวนี้ มีวินสามตัวบนกันได้บ้างไหม ถ้าวินสามตัวบนนี้จะเข้าไหม เรามาดูนะคะ พิเศษออก เจ็ดสี่แปด มีเจ็ดกับแปด สี่ไม่มีนะคะ นี่ไม่เข้า ปกติ หกศูนย์ศูนย์ อันนี้ไม่เข้านะคะ วี ไอ พี ออก สองแปดหนึ่ง มีสอง มีแปด มีหนึ่งมาไหม อ่า สองแปดหนึ่ง เข้าค่ะ สองแปดหนึ่ง มาฮานอย วี ไอ พี มา วี ไอ พี นะคะ อ่า ใครเล่นถึงฮานอย วี ไอ พี ถ้าเล่นในตารางนี้นะคะ เลขวัดดวงในตารางนี้ก็รับทรัพย์รับตังเลยค่ะ เข้าเลยนะคะ สองแปดหนึ่ง สามตัวบน ทีนี้เรามาดูวินสองตัวบนล่างกันค่ะ มี สี่แปดเจ็ดสี่ ไหม อ่า ไม่มี ศูนย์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  ปัดไปเลยนะคะ ดู ศูนย์สอง แทน ศูนย์สอง มีไหม อ้าว เข้า ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ เข้าฮานอยปกติ อ่า มาดู วี ไอ พี นะคะ แปดหนึ่ง กับ เจ็ดหก มีไหม มี แปด มีหนึ่ง อ่ะ แปดหนึ่ง มา แปดหนึ่ง วี ไอ พี เจ็ดหก มีไหม เจ็ดหก ไม่มี อ่ะ สรุปเลขในตารางก็เข้าเช่นกัน วินสามตัวบน มาฮานอย วี ไอ พี ฮานอยเดียวนะคะ ออก สองแปดหนึ่ง ส่วนวินสองตัวบนล่าง มาฮานอยปกติ ศูนย์สอง และฮานอย วี ไอ พี แปดหนึ่ง ค่ะ เท่ากับว่าผลฮานอยทั้งสามฮานอยของเมื่อวานนี้ ก็มีเข้าทั้งสองชุดเลยนะคะ เข้าทั้งเลขวิ่งรูด เลขเจาะ แล้วก็เลขวัดดวงในตารางด้วยนะคะ ผลฮานอยก็ตามสามฮานอยนี้เลยที่ออกนะคะ เลขเจาะก็เข้าทั้งสอง ส่วนในตารางนี้ก็เข้า เข้าสามฮานอย เอาเดี๋ยวนะคะ ถ้าสามตัวเข้าฮานอยเดียว ถ้าวินสองตัวเนี่ยเข้าสองฮานอยเช่นกัน ก็ใครเล่นชุดนี้ก็ถูกชุดนี้ก็ถูกเหมือนกันนะคะ เสียดายเนาะ วิ่งเก้าไม่มา ไม่มีเก้ามาเลย ไม่มี ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังดี ยังมีตัววิ่งตัวแปดมาเนี่ย มีแปดมาตัวเดียวก็ยังดีนะคะ ที่ดีกว่าไม่มาเนาะ ดีกว่าไม่ถูกอะค่ะ ก็ยินดีกับ ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ ถูกหวยฮานอยเมื่อวานนี้ด้วยนะ หากถูกตามเลขที่แอดบอกเนี่ย ผลฮานอยตามนี้ก็ถูกนะคะ เล่น ถ้าเล่นฮานอยแรกเนี่ย เอ้ย ถ้าเล่นตัวชุดแรกเนี่ย มันก็จะมาฮานอยสองฮานอยนี้เท่านั้นนะ ถ้ามาเล่นถึงฮานอยนี้อาจจะไม่ถูก นอกจากชุดนี้ อันนี้ชุดนี้มา ชุดนี้มานะคะ ไม่มาพิเศษนะ มาฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะ ก็ยินดีกับคนที่ถูกนะคะ รับทรัพย์รับตังกันนะคะ หมั่นๆกันค่ะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยของวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้กันต่อเลยนะคะ ว่ามีเลขเด็ดอะไรบ้างนะคะ นะ ครบแล้วนะคะ ฮานอยของวันนี้นะคะ แนวทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด เน้นวิ่งรูดเด่นเจ็ดรองหกนะคะ ตัวเด่นก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ได้แก่ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก และ เจ็ดแปด ค่ะ ตัวรอง มีหกหนึ่ง หกสี่ หกห้า และหกแปดค่ะ ตัวกันนะคะ มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ หกสอง และหกสามค่ะ ทีนี้เราก็มาดูเลขวัดดวงในตารางทั้งหกตัวนะคะ ว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีเลขห้า เลขสอง เลขหก เลขสาม เลขสี่ และเลขเจ็ดค่ะ ก็สำหรับชุดเลขในตารางนี้ก็คือจับไปเล่นวินสามตัวบนและวินสองตัวบนล่างได้นะคะสำหรับคนที่หาแนวทางจะเล่นสามตัวบนนะคะ เล่นได้เลยนะ หรืออยากจะเล่นสองตัวบนล่าง คือถ้าชอบแนวทางทางฝั่งขวามือเนี่ยเลขในตารางเลขวัดดวงก็จัดไปเลยนะคะ หากชอบเน้นวิ่งรูด แล้วก็มีตัวเจาะทั้งสิบสองตัวนี้ก็คือฝั่งซ้ายนี้นะคะ เล่นได้เลยนะคะ หรือชอบวิ่งรูดเป็นหลักอยู่แล้ว ก็เล่นแค่วิ่งรูดไปนะคะ วิ่งเจ็ด วิ่งหก รูดเจ็ด รูดหกไปนะคะ ตัวเด่นมีสี่ ตัวรองมีสี่ ตัวกันมีสี่ จะเลือกเล่นเป็นแถวแถวไปหรือว่าจะเล่นทั้งชุดนี้เลย หรือจะเลือกเล่นบางตัวก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชม แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ก็ยังไงก็แอดก็ไม่รับประกันเหมือนเช่นเคยนะ ว่ามันจะเข้าดีทุกวันหรือเปล่านะคะ ก็ถ้ายังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะคะ และเล่นอย่างมีสติ ถ้าไม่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 เล่นก็เข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทางเทียบเลขก็ได้นะคะ หรือเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะคะ แอดเน้นเสมอนะ เราเวลาเราจะเสี่ยงโชคจะเล่นเราก็เล่นพอได้ค่ากับข้าวนิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ อย่าทุ่มเทจนแบบ อย่าทุ่มเทจนมีไงอ่ะ เกิดเผื่อใจไว้บ้างเนาะ อย่าทุ่มหนักเกินอ่ะ เผื่อบางครั้งมันหลุดขึ้นมามันจะผิดหวังนะ ยังไงก็ควรใช้สติในการเล่นทุกครั้งด้วยนะคะ เน้นเน้นทุกวันเลยค่ะคำนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและต้องมีสติ แอดเน้นทุกวันและแอดจะพูดบ่อยมาก บ่อยจนท่านผู้ชมอาจจะรำคาญแอดเลยก็ได้นะคะ แต่มันเป็นคำที่ฟังแล้วเตือนสติเรานะคะมารับชมด้วยความบันเทิงกันนะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนไม่ชอบเล่นแต่ชอบดู ชอบฟังเสียงแอดก็เข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงเย็นนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะขอให้เข้าทั้งสองแบบสองชุดนี้เลยนะคะ หรือจะเข้าชุดใดชุดหนึ่งก็ได้เนาะอยากให้เข้าอีกเนาะ แนวทางนี้นะคะเป็นเพียงแค่ในการ เล่น หวยฮานอยเท่านั้นนะคะสามารถ นำแนวทางนี้ไปเล่นได้สามฮานอยคือ รวมนอยทั้งสามฮานอยมีฮานอยพิเศษฮานอย วี ไอ พี และฮานอย ปกติมีทั้งสามฮานอยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากเล่นนอกเหนือจากสามฮานอยนี้ก็ได้นะคะเช่นฮานอยเฉพาะกิจ มันก็มีหลายฮานอยนะออกแต่แอดก็ไม่รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่ฮานอย ก็นำไปเล่นได้จับไปเล่นได้นะคะเล่นได้เช่นกันนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเช่นเคยนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะ ก็ ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจัดไปแล้วกันนะคะไม่ชอบก็เข้ามาดูเป็นแนวทางหรือเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงกันนะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้แอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และท่านผู้ชมท่านไหนเพิ่งเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมช่องของแอดเพิ่งเข้ามาเลยยังไม่เคยกดติดตามหรือเข้ามาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เคยกดติดตามให้แอดเลยนะคะ น่าจะกดติดตามให้หน่อยนะคะ กดติดตามไม่เสียเงินนะคะ กดเสร็จแล้วก็กดกระดิ่งอันบนสุดนะคะคือเวลามีคลิปมาใหม่ๆทางระบบก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ทันทีเลยค่ะว่าคลิปแอดเนี่ยมาลงใหม่ละสามารถกดเข้าไปดูที่ การแจ้งเตือนได้เลยนะคะเข้าไปดูคลิปได้ทันทีเลยนะคะ และแอดก็ได้วางแนวทาง หวยออมสินหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมีนา ไปเรียบร้อยแล้วนะคะวางเมื่อตอน เมื่อเย็นนี้เองเนี่ยค่ะใครท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่ได้เข้าไปรับชม ยังไม่เห็นก็เข้าไปที่ช่องของแอดได้เลยนะคะหากท่านผู้ชมท่านไหนกดติดตามแล้วก็จะเห็นอยู่แล้ว ในการแจ้งเตือน ถ้ากดกระดิ่งเนี่ยก็จะขึ้นการแจ้งเตือนให้เรารู้เลยว่า แอดได้ลงคลิปใหม่ๆมาแล้วนะ ใครรอเลข หวยออมสินหวยรัฐบาลลงให้เรียบร้อยแล้วเด้อเข้าไปดูได้เลยนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแอดยังไม่ลงให้นะ เข้าไปดูแนวทางได้เลยนะคะ ชอบก็จัดไปนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ว่ากันค่ะ มาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะไม่ว่ากัน ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีเย็นนี้เฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ ขอให้เข้าทั้งสองแบบเลยเด้อในตารางเนี่ยให้เข้าวินสามตัวบนอีกนะเมื่อวานเข้านะคะมาฮานอย วี ไอ พี เนาะ ใครตามใครเล่นก็รับทรัพย์รับตังกันไปค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกทุกคอมเมนต์ดีๆด้วย แล้วก็การกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆ ใครๆก็ชอบเนอะแอดก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ มีติชมกันได้นะ แอดก็จะพยายามปรับปรุงนะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ